สบายดีพี่น้องเออสุขุสุคนวันนี้เขาสนางพาแซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะสนางก็ไปลงคลิปขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ลงคลิปซ่าเพราะว่าอยู่สัญญาณมันบ่อยากมีบันไดเนาะพี่น้องสนางก็สีมาขัวแมงแคงหน่อยเด้อพี่น้องแมงแคงจิกบอกแม่
อืม
แม่ย่าเพิ่นไปหามาแล้วเพิ่นใส่ซองแข็งไว้พี่น้องทางเดียวนี้ก็บ่ได้มีดอก
ยังมีเขายังเก็บขาย
ยังมีเลยบ่แม่
อืมยังมีเขาเก็บขาย
อันนี้สนางก็สิเอามาขัวแล้วก็ตำแจ่วนำเด้อพี่น้องตำแจ่ว
เหลือธงหนึ่ง
นี่ยังอีกถุงหนึ่งเฮาเฮ็ดกับบ่หมดดอก แล้วเฮาก็สิอะนะมาขัวแล้วก็ตำแจ่ว
อืม
สบายดีพี่น้อง ก่อนสนางสิไปขัวแมงแคงสนางก็ไปเก็บผักบุ้งมาสอมไปพัดเด้อพี่น้องพี่แม่ก็นอนอยู่เทิงพี่น้อง <laughs> เพิ่นไปซักวัคซีนแล้วเพิ่นเมื่อยพี่น้อง นอนพักผ่อนบ่ให้แข่งแดดว่ะน้องวันใหม่กับวันมิวกับพากันหลินน้ำอยู่ในอ่างเนาะสนางไปเก็บอยู่สวนหลังบ้าน มาสิมาสอยแล้วก็จะเอาไปใส่น้ำเกลือพัดกินพี่น้องฮ้อนหลายพี่น้องเลย
แม่
สอมผักบุ้งแล้วจังสิไปอันนะขัวแมงแคงจิกตำแจ่วน้ำบ่แม่
อืมตำแจ่ว
ตำแจ่วแล้วก็ตำแจ่วในหนึ่งเนาะ
อืม
ไม่ปอเกก็
แมงแคงสนางบ่ได้กินจังเถื่อเด้อพี่น้องเอ้ยสิลองกินเบิ่งอันนี้ห้ามบ่ได้กินได้ไหมเอ้ย
แซ่บเลย
แซ่บบ่
อืม
ห้ามบ่ได้กินจังเถื่อ
บัวมันฉีกกระเดือดอีก
คุยนอนบ่
บ่มี
เฮาเห็นมันคิวหั่นนะมันคิวแล้วเฮาบ่กิน
ออกไป เดี๋ยว
แมงดาคือกันเกี่ยวแมงดอกแมงดาค่ะ
อันนี้เพิ่มก่อน
แมงดามันบ่แซ่บคือแมงแคงแมงแคงมันแซ่บ
บ่
ออกดอกไว้นะออกไปดอกนี้ดอกในกินกันนะออกมาก็นำไป
ไปเล่นน้ำกันเลยจ้าป้าลุง
มีกันนั่งกินนั่งตัก
น้องมิวสบายดีจ้าป้าลุงอ่ะโอ้ยฮ้อนหลายเหงื่อย่อยอยู่
ยอบ่
แม่ฮ้อนแม่เอ๋ย
เจ้าบ่ฮ้อนแล้วเจ้าเย็นแล้วเจ้าฮะเนาะพากันหลินแต่น้ำ
อย่าพากันปีนอย่าพากันปีนลูก
ตกเด้อปีนน่ะเด้อ
มันสิขวาเลยอ่างอันนั้นลุงตุ้ยหันเดี๋ยวลงเหยียบดินมันเปื้อนหน้ามัน
เป่งน้ำใส่อ่างแล้วก็พากันหลิน ได้สองมื้อนี่เนาะแม่เนาะสั่งวัคซีนเนาะ
อืม
พอดีขวบสองมื้อ
เนี่ยแขวน
หางมื้อนี้บ่ได้รู้สึกสีแนวใดบ่บ่ได้ต่างๆบ่
บ่ ไปไปแล้วดีไปแล้ว
ใช่แน่นะ
คือสิเร่งมาแล้วนะมืออื่นเห็นมันแล้วไว้เลยเฮ็ดเวียกเนี่ยหาอยู่หากินสบาย
เห็นหัวฮะ
ตอนฝนตกหนัก
เห็นหัว
เออเพียง
แล้วเห็นหัวแล้วคือสิเบิด มือมีน้ำใหม่เฮ็ดตอนเนาะ
อยากเอามาเพียง
ท่านอยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดแล้วก็จ้า
เพิ่นสิออกไปเฮ็ดหัวอยู่หน้าพี่น้อง ผักบุ้งนี่ก็อ่อนๆ
มิวลงนะมิวล่มจะมามาไข่ได้ลูกใหม่ลงมาลงมา
อากาลินน้ำมาสั้น
พาน้องลงวันใหม่ ลงจะมาไข่ได้ลูก
มึงสิไปแล้วบ่ในเตียง กินข้าวซะก่อนถึงออก
นี่ข่าวก็จังออก
เจ้าว่า สิอยากอายผู้เดียว
บัดนี้สนางก็ได้เข้ามาขัวแมงแคงต่อเลยเด้อพี่น้อง ขัวแมงแคงเขาก็ใส่น้ำก่อนแล้วก็ใส่หัวผักเทียมลงไปให้มันหอม แมงแคงหน่อยแมงแคงจิกเด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่งก็ยังไปหาเลาะเก็บมาขายได้นี่พี่น้องเอ้ย จักโลเขาได้ยังไปถามอีแม่ ไปถามเพิ่น ไปเก็บ เอาขวดตอนมีน้ำเขาก็จะใส่ ผงขนอลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็ต่อด้วยเกลือเบาอุ้มเพิ่นก็มาซอย แล้วก็ผงนัวลงไปนิดนึง เอาขวดจนน้ำให้มันแห้งพอแหละ ขวดแล้วก็ตำแจ่วน้ำครึ่งหนึ่ง แล้วก็กินเป็นโตน้ำพี่น้อง สนางก็สิไปเสียบมะเขือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
คนมาลายก็ได้นะมันยังบ่ละลาย
บัดนี้เราก็ขัวแห้งเด้อพี่น้อง บัดนี้เราก็เกียมจี้มะเขือแล้วก็เกียมตำกันเลย เราก็ตำมะเขือกับหัวผักบัวแล้วก็หัวผักเทียมให้มันแหลกก่อนเด้อพี่น้อง แล้วเราก็จังตักเอาแมงแคงลงไป นี่ก็เอาแมงแคงหน่อยลงไปเลย
ไอ้วะ กินขัวเดียวนะบ่
กินขวดนะนะเออ อืม
พอ พอ
เอาบ่วงหน่อยให้นะ อืม หอมๆพี่น้อง แล้วก็ตักผงนัวลงไป เกลือลงหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง น้ำเค็มใส่ลายค่ะ แล้วก็นำปลาแดกเขาลงไปเลย ใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง ชิมชิม อืมแซ่บแล้วบัดนี้พี่น้อง จะนางเงินพันหกบงก่อนเลยพี่น้อง เตรียมเพชรกับเตรียมกัน ต่อด้วยซอสหอย แบบดี แป้งนัว
น้ำตาลเบิดบ่
จะเอาพริก น้ำตาล วันนี้ผัดผักบุ้งค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวันนี้พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟได้ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็แจ่วแมงแคงเด้อพี่น้องสนางตำขาดแต่ผักบัวบ่มีผักเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แมงแคงเป็นโต
บัตรที่เจ้าจะว่าจาเด้อบอก เลย
อันนี้ก็ขั่วผักบุ้งนะสิ
จะไป
พี่น้อง
จะ
อามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ไม่
สบายดีป้าลุงในโลก ไม่มิว
สบายดีจ้ะป้าลุง น้องปานา
นะ
ไอ้วัน
สบายดีจ้ะพี่น้อง
<laughs> อาจารย์
สบายดีจ้ะพี่น้อง
<laughs> อากินกินนะบ่อุ้มเด้
เด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> แม่ลงมาแม่ แม่ <laughs> ก็เกเกะลง
ดี
<laughs> อาก็เกเกะลงแต่เทิงเงินเตียงนอน
กินแมงแคงกินแมงแคง
กินกินอันนี้น้องมิวให้ยังอะลูกนั่งกันดิลูก
มีนางไก่ไม่ใหญ่
ใส่ค่ะหม้อหม้อนี่เอาเอา
อืม
ดูดู
เอากินกิน
อร่อย
เอาซีมดูมึง
อร่อย
สนามพระแสบซีแมงแคงก่อน
ชิม ยังไม่ได้เคยกินจังเถื่อเลยพี่น้องเลย
โอ้บ่กินละ
ป้ามันแสบๆนะ อืม
อืม ครับครับ ชิมเบิ่งด้วยแม่แจ่วมันแค่หันจะว่าจะเข้มมาจัง
เอาเบิ้ง
อืม
ปู่มากินแมงแคงเห็ดตำแจ่วแมงแคงเห็นนางเอ้ย
มาพี่เจียตัวนี้
เบิ่งสิมันก่อน
อืม
มาเจียแมงแคงนะกินเอา
เนี่ยเอาปลาลงไปดูแซ่บบ่
<laughs> ปั้นข้าวให้ร้านเลย
อืมผม
เอาค่ะลูก
เดี๋ยวเนาะ
เฮาซิเบิ่งโตตำแจ่วเฮาบ่อยากคิ้วเท่าโตเป็นโต
นี่วะ
คลิปนี้สาวนางก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
มาเด้อมาเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย